สวัสดีค่ะ วันนี้กรีนโฮมนะคะ จะมาแนะนำระบบกำจัดปลวกสำหรับบ้านรีโนเวทและเราฟันธงเลยว่าระบบอัดน้ำยาเป็นระบบที่ดีที่สุดสำหรับบ้านรีโนเวทเพราะ หนึ่ง มันมีข้อจำกัดเรื่องเวลา เพราะว่าผู้รับเหมาเริ่มเข้าทำงานแล้วสำหรับข้อที่สองนะคะ บ้านที่กำลังรีโนเวทเนี่ยจะมีการ ทำงานของช่างก็จะมีเรื่องของการสั่นสะเทือนนะคะ การเจาะการกระแทก แล้วก็มีเรื่องฝุ่น เรื่องกลิ่นของสีเข้ามารบกวน ดังนั้นถ้าเราใช้ระบบเหยื่อค่ะ ตัวเหยื่อเนี่ยจะมีการปนเปื้อนของสิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้การกินของปลวกเนี่ยไม่สมบูรณ์นะคะ เราจึงแนะนำเป็นระบบอัดน้ำยาจะดีกว่า และส่วนบ้านที่รีโนเวทเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบ้านในลักษณะของอายุของบ้านค่อนข้างนานแล้ว ดังนั้นบ้านเหล่านี้จะไม่ค่อยมีท่ออัดน้ำยาที่วางไว้กับตัวบ้าน วิธีที่เราจะใช้ก็คือเป็นการเจาะพื้นอัดน้ำยาให้ลูกค้านะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางติดต่อของ Green Home ได้เลยนะคะ จะมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำวันนี้สวัสดีค่ะ